สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Gold Focus ครับ วันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะครับ ตอนนี้ Gold Spot อยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบหก เหรียญครับ ซึ่งโดยภาพรวมครับ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ผันผวนอย่างมากเลยนะครับ <coughs> โดยมีการลงไปทำโลไว้บริเวณ หกสิบ ถึง ห้าสิบห้า นะครับ ก่อนจะมีการ rebound กลับขึ้นมา เทียบเฉลี่ยรวมแล้วช่วงเช้าเนี่ยอยู่ประมาณโซน เก้าสิบ เมื่อวานนี้วิ่งไปถึงประมาณ สามสิบห้า เหรียญเลยทีเดียวนะฮะ เพราะนั้นก็ค่อนข้างที่จะผันผวนมากๆนะฮะ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วทิศทางจะเป็นยังไงกันต่อครับ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วเนี่ย คือราคาแกว่งขนาดนี้จะเกิดอะไรขึ้นต่อครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไปดูด้วยกันนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวเมื่อวานนี้นะครับ ตัวเลข จี ดี พี ที่ออกมาน้อยกว่าคาดการณ์แต่ดีขึ้นจากเดิมนะฮะ <coughs> ของสหรัฐเนี่ยทำให้ภาพรวมค่าเงินดอลลาร์นะครับ มีการดีดกลับขึ้นมา แล้วก็ในส่วนของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ สิบ ปีของสหรัฐหรือเรียกว่า bond yield นะครับ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เราเริ่มเห็น bond yield กลับมายืน หนึ่งจุดหก อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งดูเหมือนเมื่อวานนี้เนี่ยจะมีการย่อลงมาในช่วงเช้า แต่ว่าในช่วงกลางคืนก็มีการดีดกลับขึ้นไปนะครับ ซึ่งการกลับไปของ bond yield ทำให้ภาพรวมเริ่มบ่งชี้หลายๆอย่างมากขึ้นนะฮะ โดยเราเริ่มเห็นตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรอายุ สิบ ปีของสหรัฐหรือว่า bond yield เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งจุดหก นะฮะ โดยเมื่อวานนี้ไปทำ high สูงสุดบริเวณ หนึ่งจุดหกแปดศูนย์ นะครับ ก่อนที่จะชะลอลงมาบ้างนะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเราเริ่มเห็นทิศทางของ bond yield เป็นลักษณะของการ sideway up ไปเรื่อยๆแล้วนะฮะ แสดงว่าโดยภาพรวมแล้วโอกาสที่ bond yield จะปรับตัวขึ้นอีกมีค่อนข้างสูงนะฮะ ในส่วนของภาพรวมตลาดอื่นๆเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ดาวโจนส์เมื่อวานนี้มีการเทลงมาในช่วงแรกก่อนจะมีการซื้อกลับขึ้นไปนะครับ ขณะที่ Bitcoin Future นะฮะ มีการชะลอตัวลงมานะฮะ หลังจากที่ชน ห้าหมื่นห้าพัน ไม่ผ่าน ภาพรวมเมื่อวานนี้ดีดมาย่อลงมา ห้าหมื่นสองพัน แล้วก็มี rebound เล็กน้อยนะครับ แสดงว่าภาพรวมยัง sideway อยู่ ขณะที่เราเริ่มเห็นเงินบาทนะฮะ เริ่มมีการชะลอตัวครับ หมายความว่าการที่เงินบาทอ่อนช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้เริ่มกลับมาแข็งแล้วนะฮะ ขณะเดียวกันในส่วนของตัวน้ำมันนะครับ เมื่อวานนี้เริ่มมีการดีด test หกสิบห้า เหรียญเป็นครั้งแรกนะครับ แต่ชนปุ๊บเรามีแรงเทขายมาเลยนะครับ ทำให้ภาพรวมเราประเมินว่าน้ำมันน่าจะเคลื่อนตัวในกรอบ หกสิบสามถึงหกสิบห้า นะครับ ขณะที่ในส่วนของภาคฝั่งยุโรปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น จี ยู นะครับ ปอนด์เนี่ย หรือจะเป็น อี ยู นะครับ เมื่อวานนี้ <coughs> เคลื่อนที่ sideway ในกรอบ <coughs> ยังไม่ได้วิ่งชัดเจนมากมายนักนะฮะ เราไปดูในส่วนของแนวโน้มราคาทองคำกันบ้างว่า แล้วอย่างนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ <coughs> ทิศทางจะเป็นยังไงกันต่อ โดยภาพรวม Time Frame Week ครับ จริงๆต้องดูไปถึง month นะครับ เพราะว่าวันนี้จะเป็นวันปิด month หรือเป็นการปิดแท่งเทียนรายเดือนของทองคำนั่นเองนะครับ ซึ่งโดยภาพรวมแล้วการที่ราคาดีดไปบริเวณโซน เก้าสิบเจ็ด นะฮะวิทยากรคิดว่าโดยภาพรวมแล้วเป็นไม่ใช่เหตุบังเอิญนะครับ เป็นเรื่องที่มีนัยสำคัญพอสมควร เพราะว่าบริเวณโซน เก้าสิบเจ็ด เนี่ย <coughs> เป็นจุด low ของราคา time frame เดือนนะฮะในช่วงของเดือนหนึ่ง นักลงทุนจำกันได้ก็คือการที่ร่วงจาก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยลงมานะฮะทำให้โดยภาพรวมเนี่ยราคาได้ทำ low บริเวณ เก้าสิบเจ็ด เพราะนั้นคือการ rebound กลับไป test ไม่ผ่านเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่จะต้องที่จะต้องทบทวนนะฮะขณะเดียวกันเรื่องที่สองก็คือการปิด week มีการปิด month เดือนนี้ถ้าปิดต่ำกว่าบริเวณ เจ็ดสิบหก เนี่ยภาพรวม time frame month เนี่ยจะถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีนักละเพราะบ่งบอกว่าภาพรวมเนี่ยจะเกิดลักษณะคล้ายๆกับเป็น double top นะฮะซึ่งหมายความว่าน่าจะเริ่มชะลอตัวลงต่อนะครับขณะที่ time frame weekly chart นะฮะใน weekly เริ่มกลับมาโฟกัสเรื่องเกี่ยวกับ doji อีกครั้งหนึ่งแสดงว่าเมื่อวานนี้ที่ดีดไปเนี่ย ค่อนข้างเป็นสัญญาณการดีดกลับไปเพื่อบางอย่างนะฮะเพื่อบางอย่าง เพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่นอกเหนือจากที่วิทยากรคาดเหมือนกันนะฮะขณะเดียวกัน time frame day ครับใน daily chart เนี่ยเราเริ่มเห็นการ confirm การชะลอตัวมากขึ้นนะครับหลังจากที่ราคาเมื่อวานนี้พยายาม rebound ไปแล้วไม่ผ่านนะครับทำให้โดยภาพรวมเนี่ยแนวโน้มที่จะเกิดการอ่อนตัวลงมาต่อมีค่อนข้างสูงนะฮะในเรื่องของ time frame day นะฮะขณะที่ในภาพ สี่ ชั่วโมงครับ เราเริ่มเห็นพฤติกรรมในการฟอร์มตัวคล้ายๆกับเป็น Triple Top อยู่ด้านบนนะฮะหรือจะเป็นลักษณะของ Head and Shoulder ก็ว่าได้นะฮะซึ่งดูเหมือนเมื่อวานเนี่ยจะหลุด neckline ลงไปละ แต่บริเวณตรงนี้มีแนวรับสำคัญอยู่บริเวณ ห้าสิบห้า นะครับ เพราะนั่นคือการลงไป test ก็เลยมีการเด้งกลับมาอย่างรวดเร็ว <coughs> ทีนี้เมื่อวานนี้มี rebound ไปบริเวณ เจ็ดสิบห้า ก่อนที่จะย่อลงมา วิทยากรประเมินว่าโดยภาพรวมๆเนี่ยยังถือว่าไม่ใช่เรื่องที่ดีนักในการขึ้นต่อนะครับแต่หมายความว่าด้วยรูปแบบ pattern เนี่ยยังบ่งบอกว่าราคายังมีแนวโน้มที่มีโอกาสในการอ่อนตัวต่ออยู่นะฮะขณะที่ time frame ระยะสั้นประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราเริ่มเห็นการสร้าง Tensional Line เป็น Down Tensional Line ลงมานะครับ หลังจากที่มีการ rebound ไปวานนี้แล้วไม่ผ่านนะครับ โดยสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการที่เมื่อวานเนี่ยราคา break out บริเวณโซน แปดสิบสาม ขึ้นไปละ ถึงบริเวณ เก้าสิบ เนี่ย การ break out ชุดชุดเนี่ยชุด A นะฮะ เป็นสิ่งที่ไม่ควรวกกลับมาแล้วนะฮะ แต่การวกกลับลงมาจนหลุด neckline บริเวณ เจ็ดสิบห้า ซึ่ง เจ็ดสิบห้า เคยเป็นฐานเดิมมาก่อนนะฮะทำให้ sentiment โดยรวมเนี่ยเท่ากับว่าชุดที่วิ่งมาช่วงกลางคืน เพราะการประชุมเฟดทั้งหมดเนี่ยก็คือชุดตรงนี้นะฮะ เป็นชุดที่เกิดลักษณะคล้ายๆกับเป็น false break นะฮะที่วิ่งขึ้นไปเหมือนจะเบรกแล้วทุบกลับลงมาเนี่ย ทำให้แนวโน้มโดยภาพรวมเนี่ยราคากลับเข้าสู่แนวโน้มขาลงอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยวิทยากรแนะนำว่าวันนี้ควรติดตามบริเวณแนวต้านครับบริเวณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า ถึง เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะ หรือบริเวณ แปดสิบสาม นะฮะทั้งหมด สาม จุดเนี่ยสามสถานีนี้จะเป็นลักษณะของ sell zone ที่สำคัญนะฮะวิทยากรประเมินว่าแนวโน้มจากเดิมที่เราเคยปรับเมื่อวานนี้น่าจะเป็น sideway ละการที่หลุดลงมาเร็วและเกิด low ใหม่เนี่ยตรงนี้คือ new low นะฮะ low ใหม่บริเวณโซน ห้าสิบสาม ห้าสิบห้าตัวทีนะฮะจากเดิมที่อยู่บริเวณ หกสิบสาม เนี่ย เราเลยคาดว่าโอกาสที่ราคาจะทิ้งตัวลงต่อมีค่อนข้างสูงนะฮะ จริงๆแล้วถ้าเกิดทิ้งตัวลงต่อจริงๆตาม pattern นะฮะรูปแบบประมาณนี้นะครับเป็นลักษณะ triple top หรือ head and shoulder เนี่ย รูปแบบนี้เนี่ยจะมีระยะในการทิ้งนะฮะ ถึงประมาณ สามสิบห้า เหรียญโดยประมาณนะฮะ ซึ่งวิทยากรลองวัดแล้วประเมินไว้เบื้องต้นนะครับที่บริเวณโซนฐานรับด้านล่างที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เลยนะครับเพราะนั้นโอกาสที่ ถ้าหลุดตรงนี้จริงๆเนี่ยจะมีโอกาส ทิ้งตัวลงถึง สามสิบห้า เลยทีเดียวนะเพราะนั้นเป็นสิ่งที่วิทยากรคาดว่าน่าสนใจนะฮะน่าสนใจเพราะนั้นโดยภาพรวมคำแนะนำการลงทุนวันนี้คำแนะนำให้นักลงทุนติดตามบริเวณโซนการ rebound test แนวต้านครับ โดยมีสถานีบริเวณโซน เจ็ดสิบ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า นะครับ ถึงบริเวณโซน เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ แปดสิบสาม นะครับสามจุดนี้จะเป็น sell zone ที่สำคัญครับ rebound ไม่ผ่านแนะนำเปิด short สะสมนะฮะ โดยมีเป้าหมายทำกำไรระยะสั้นครับแนวรับเมื่อวานครับบริเวณ หกสิบ ถึง ห้าสิบห้า ถ้าหลุดนะฮะจะ confirm การลงนะฮะ จะ confirm การลงต่อโดยมีสถานีถัดไปบริเวณโซน สี่สิบเจ็ด ถ้าหลุด อีกทีหนึ่งคือ สามสิบห้า แล้วนะฮะไม่มีแนวรับอื่นแล้วนะฮะเพราะนั้นคำแนะนำการลงทุนวันนี้แนะนำว่าให้เปิด short สะสมบริเวณแนวต้านครับและ รอ take profit บริเวณแนวรับ สาม จุดนะฮะ แล้วแต่ว่าจะถึงสถานีไหนนะฮะอันนี้ก็ลองพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะฮะครับโดยรวมๆเราคาดว่า โอกาสสำหรับคนที่ติด short ไว้ด้านล่างจะเริ่มกลับมาแล้วเพราะราคาดูเหมือนจะค่อยๆเริ่มลงเรื่อยๆนะครับขณะที่คืนนี้นักทุนต้องติดตามตัวเลข พี ซี อี Price Index นะครับช่วงประมาณสักทุ่มครึ่งฮะตัวเลขนี้ก็จะเป็นตัวเลขมาตรวัดเงินเฟ้อที่สำคัญของเฟดนะฮะเพราะนั้นคือถ้า พี ซี อี ออกมาเพิ่มขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นต่อต้องไปดูกันต่ออีกทีหนึ่งในค่ำคืนนี้ประมาณช่วงทุ่มครึ่งนะฮะอย่างไรก็ดีต้องไปติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับขณะที่ทองคำแท่งครับ วันนี้เริ่มย่อมาบริเวณโซน สองหมื่นหกพัน แล้วนะครับซึ่งจากเดิมที่เราเริ่มเห็นการฟอร์มตัวชนแนวต้านไม่ผ่านบริเวณหกร้อยนะฮะ ถึงบริเวณโซน สองหมื่นหกพัน สามร้อย สี่ร้อย ตรงนี้นะฮะ ทำให้เราประเมินว่า ราคาเนี่ยดูเหมือนจะเริ่มอ่อนแรงนะฮะแล้ววันนี้บาทแข็งทำให้ราคาไทยร่วงค่อนข้างเร็ว <coughs> การร่วงลงมาครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนจะยังไม่จบนะครับ อาจจะเป็นแค่เริ่มต้น มีความประเมินว่าดูเหมือนราคาจะมีโอกาสในการย่อตัวลงต่อ แนะนำนักลงทุนที่รอซื้อติดตามบริเวณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นห้าพันแปดร้อย ถึง สองหมื่นห้าพันหกร้อย ครับ ถ้าย่อลงมาไม่ไม่หลุดตรงนี้แนะนำว่าอาจจะเป็นจุดที่ดีในการพิจารณาในการเข้าซื้อนะฮะ หรือเรียกว่าจุด A นั่นเองนะครับ และอีกจุดหนึ่งคือบริเวณจุด B ครับ ที่บริเวณโซน สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ถึง สองหมื่นห้าพันสามร้อย นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไว้ก่อนเริ่มปรับแนวรับลงมานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าโดยภาพรวมแล้วราคาเริ่มที่จะบ่งชี้การชะลอตัว แนะนำนักลงทุนไม่จำเป็นต้องรีบซื้อนะครับ ให้รอเข้าซื้อเมื่อราคาย่อมา test จุด A และจุด B นะครับ ถ้าไม่หลุดสองจุดนี้จะเป็นจุดที่ดีในการเข้าซื้อครับ สำหรับทองแท่งเราคาดว่าน่าจะเริ่มย่อตัวลงต่อได้นะครับ ขณะที่แนวต้านระยะสั้นๆจะอยู่บริเวณโซน สองหมื่นหกพันสองร้อย นะฮะ ถึง สองหมื่นหกพันสามร้อย บาทโดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นคำแนะนำการลงทุนวันนี้ให้ปิดสถานะ buy ตอน rebound ขึ้นไปครับ และไปรอซื้อใหม่ทีหนึ่งบริเวณโซนแนวรับครับ อย่างไรก็ดีในสภาวะที่ตลาดค่อนข้างแกว่งตัวผันผวนแบบนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือนักลงทุนจะต้อง ดูกรอบให้ดีนะฮะ เขาเรียกว่ากรอบโซนการเทรดแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะฮะ หรือว่าโซนที่มีนัยสำคัญต่างๆนานานะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่มั่นใจในแนวโน้มนะครับ สิ่งสำคัญก็คือท่านควรจะต้องหยุด และรอโอกาสก่อนนะครับ เพราะว่าการหยุดและรอเนี่ยทำให้ภาพรวมเนี่ยเราเห็นแนวโน้มที่ชัดเจนมากขึ้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมในส่วนของการลงทุนในวันนี้ครับ หวังเป็นยิ่งว่าท่านที่ติดตามรายการเราจะได้ไอเดียในการเทรดนะครับ และหวังเป็นยิ่งว่าท่านจะโชคดีและมีกำไรทุกคนครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ